โอ้
ปลายยอดเลยแหละ
โอ้ โอ้ โอ้โห FC เป็นประวัติศาสตร์ที่น้องมนเจอบวบยาว
หมดนะ
โอ้โห นี่นะคะ บวบอ่อนๆนะคะ ยาวๆนะคะ นี่นะคะ บวบลูกแรกเลยนะคะ ในสวนมนชัยนะคะ ลูกแรกเลยที่มันมีลักษณะยาวนะคะ ดูสิ ยาวมาก <laughs> โอ้โห นี่อีกลูกนึงไงอาชัย พอดีเราได้ผัดมื้อค่ำ
ตัวไป เอาตะกร้ามาเรา
เดี๋ยวไปเอาตะกร้ามาก่อนนะคะ FC
กล้ามาเก็บถั่วด้วยเนี่ย ถั่วมันจะวายแล้ว นี่ลูกหนึ่ง
ตรงนั้นแหละ
มีไหม หรือว่าเอาลงไม่ได้เอามา เอาถุงหิ้วมาก็ได้ถุงหิ้วอ่ะ โอ้
บ้านสวนธิดาตรงนั้นใช่ไหมคะ
ไหนครับ
บ้านสวนธิดาตรงนั้นใช่ไหม
สวนผู้ใดก่อน
บ้านสวนธิดาเศรษฐีครับ
โอ้แม่นครับนั่นแหละครับที่หลังนั่นแหละแม่นครับ นี่ลูกนึง
ได้กินผัดบวบแล้วมื้อนี้ จะผัดหรือแกงดี
พัด
ถั่ว
ไหน มันฟูหรอบ่ อุ้ยขึ้นนิ่มแท้ ยังต้องเดินเข้ ไปดู นี่ข้างใน
นี่
เอา
อุ้ยอาชัยนี่ตาไม่ดีจริงๆเลย
เขามองข้างล่าง ถ้าใบใหม่เป็นสีนี้สีเขียว สีเหลืองมันเริ่มแก่แล้วมันจะหมดมันจะนั่นละ
<laughs> ลูกมะละน่าสงสารจังเลย โอ้ย FC ลู
น้ำมันไม่ถึง
กแค่เนี้ยนะคะเท่ากับขี้ตาแมวนี่แหละ
น้ำมันไม่ถึง
มันไม่มีน้ำ ฝนไม่ตก เขาไม่ได้เอาเรือลงวันนี้
เดี๋ยวดูข้างใน
แค่นี้ก็พอผัดแล้วแหละถั่วก็ได้พอตำ เอานี้ล่ะมันแก่เหรอ
แก่
ไม่แก่
บอก เห็นสีเหลือง
FC บอกว่าถ้าบอกแก่ตามันจะห่างเอ้ยเหลี่ยมมันจะห่างๆ
เพราะทางนี้มันจะเลื้อยไปหาน้ำไง เนี่ยข้างในมันจะเลื้อยไปหาน้ำความเย็น มันจะอยู่มันจะเกาะเราไม่ได้ดึงขึ้นที่แรกไงไม่ให้มันเลื้อยตามกิ่งไอ้ต้นไอ้นี่ไง
ต้องเอาเรือลงแล้วก็พ่น
มันกินมาเกาะกับต้นไอ้นี่เนี่ย มันจะเลื้อย
มีไหม หมดแล้วนะคะ FC รอให้ชุดที่มันเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ลูกที่มันเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอให้มันโตนะคะอีกไม่เกิน 3-4 วันนะคะชุดนี้ก็จะได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องมนต์พาไปดูเบี้ยถั่วนะคะถั่วกับแตงว่ามันเจริญเติบโตถึงไหนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ไปไหนกัน เดี๋ยวรอแอดชัยมาเก็บ แอดชัยมาเก็บถั่วค้างเด้อ มาเก็บถั่วปลายค้าง <laughs> มันจะหมดอายุขัยแล้วเนี่ย มันเหลือแต่ลูกมันไม่เหลือใบแล้ว
มันอยู่เพื่อลูก
นี่
มันอยู่เพื่อลูกแล้ว
อร่อยนะ ลูกแบบนี้อร่อยนะ เพราะมันธรรมชาติตำอร่อยมากเลย เวลาตำมันจะกรอบๆหอมๆหวานๆข้างบนอีก ข้างหน้าอีกข้างบนอีก อร่อยนะ ลูกแค่นี้ ยังไม่แก่เลยนะ แต่ว่ากลัวมันตายก่อน นี่
เดี๋ยว
เป็นเลขศูนย์เลยนี่ เลขศูนย์นะคะ FC งวดนี้มีศูนย์ นี่ไงมีศูนย์นี่ไงมีศูนย์
เดี๋ยวนะอยู่ด้านหน้าไปเอาข้างหน้า
ไม่พอน้ำมันเลยเนาะ
น้ำ
มันต้นอ่อนของเราเหี่ยวเลยนะเราต้องเอาน้ำมาฉีดแล้วเว้ย
วางกระรถอยู่นั่นน่ะ
เออ แดดมันแรง
นี่ไม่เอาหรอก
<laughs> นี่ค่ะ FC ถั่วรุ่นใหม่นะคะ ชุดใหม่นะคะ ถั่วชุดใหม่ขึ้นงามแล้วนะคะ พ่อเขาเอาปุ๋ยคอกมาใส่ให้นะคะ นี่แต่ว่าน้องมนกลัวมากเลยปุ๋ยคอกมันมีเห็บมีหมัดค่ะอุ้ยมันกัดน้องมนซะ มันกำลังผุดขึ้นมาแล้วนะ่ะ ถั่วชุดใหม่ ถั่วแตงชุดใหม่นะคะ ก็ถ้าได้น้ำฝนมันก็จะสวยงามกว่านี้นะคะ เดี๋ยวก็ ขยันรดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรดอีก วันนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวแป้งล่ำรอนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารดนะคะ แม่ชัยเอาเรือ ลงแล้วก็พ่นน้ำใส่ ประมาณนี้ค่ะ FC ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยคนบ้านทุ่ง Channel ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาชัยใจอีสานนะคะ ทักไลน์ @TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 นะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านด้วยนะคะ กราบขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะ ที่เมตตาค่ะ ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ